เอาราคาต่อรองฟุตบอลออกมาเด้อตะกี้ราคาต่อรองฟุตบอลนะ ตามซัก ว่าผู้ใดอยากเปิดก็เปิดได้แต่ว่าเวลาเปิดจะเปิดบางทีแล้วสุดใจได้ไหม 5 4 11 8นะ5 4 11 8ต่อลูกหนึ่ง สมมติว่า ลิเวอร์พูลเตะกันกับ ทีมใดก็ได้คืออย่างนิวคาสเซิลเนี่ย ต่อลูกหนึ่งลิเวอร์พูลต่อลูกหนึ่ง ต่อ ระบบมันนี่อีกระบบมันนี่11 8 11ก็มีครับ11ก็มีราคา11นี่มีครับ ตะกี้พวกผมเล่นกัน11นี่คือหมายความว่าลิเวอร์พูลชนะ ลิเวอร์พูลต่อ11ต่อ11ก็ซื้อได้เนี่ยลิเวอร์พูลชนะ เขาเจ้าเล่นกันเนอะ แล้ววันที่ฝรั่งเขาเจ้าไปหาเล่นพี่ที่ประเทศนี้ เขาเจ้ารู้แล้วว่าบักฮานี่มันกักไว้4ทีมที่เขา ฟุตบอลยูโร เห็นปะ ที่เขาบ่แม่นที่เขาถ้วยฟุตบอลยูโร ยูโรเปียนครับ ผมนี่กักไว้เลย4ทีม เข้าใจไหม แล้วทีนี้เราไปหาเล่นซุ่มทีม ยังก็ ลีกวันลีกทูนว่า แล้วซุมเจ้าไล่เบิ่งดีๆนะ ลิเวอร์พูลเตะกับนิวคาสเซิล11หน้าร่องมาเอา ราคา บ่แม่น ต่อลูก0-0นี่เสมอ แต่ว่าต่อราคา11หน้าร่องบ่ หน้าร่องบ่ ได้ไว้หน่อยนี่เนี่ย พี่เก๋ เข้าใจไหม ย้อนรูปภาพแม่นครับผมเฝ้า ผลิตรูปภาพผมออกไปคนเบิ่งว่างามบ่หรือบ่งามเข้าใจไหมซ้ำนี่ล่ะแล้วจะได้ปล่อยไปแล้ว เข้าใจไหมนะ มีใส่สองตอนเลยนะ
เอาราคาต่อรองฟุตบอลออกมาเลย
เดี๋ยว
ราคาต่อรองฟุตบอลนะ ตามจัก ว่าผู้ใดอยากเปิดก็เปิดได้แต่ว่าเวลาเปิดจะเปิดบางทีแล้วสุดใจได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเลยบอกแล้วเรียนเร็วๆเลยนะ
5 4 11 8นะ5 4 11 8ต่อลูกหนึ่ง สมมติว่า ลิเวอร์พูลเตะกันกับ ทีมใดก็ได้ คืออย่างนิวคาสเซิล ต่อลูกหนึ่งลิเวอร์พูลต่อลูกหนึ่ง ต่อ ระบบมันนี่ ระบบมันนี่11 8 11ก็มีครับ11ก็มีราคา11มีครับ ตะกี้ ผมเล่นกัน11นี่คือหมายความว่าลิเวอร์พูลชนะ ลิเวอร์พูลต่อ 11 ต่อ 11 ซื่อๆนี่น่ะลิเวอร์พูลชนะ เขาเจ้าเล่นกันเด้อ แล้ววันนี้ฝรั่งเขาเจ้าไปหาเล่นที่นี่ประเทศนี้เขาเจ้ารู้แล้วว่าบักห่านี่
หลายขุมมันหาได้หยังถามพ่อมึงเบิ่งหลายขุม
มันกักไว้สี่ทีมที่เขา ฟุตบอลยูโร เห็นบ่ ที่เขาบ่แม่นที่เขาถ้วยฟุตบอลยูโร ยูโรเปียนครับ ผมนี่กักไว้เลยสี่ทีม เข้าใจไหม แล้วทีนี้เราไปหาเล่นซุมทีม ยังก็ ลีกวันลีกทูกันมา แล้วซุมเจ้าไล่เบิ่งดีๆนะ ลิเวอร์พูลเตะกับนิวคาสเซิล 10-1 น่าลองมาเอา ราคา บ่แม่น ต่อลูก 0-0 นี่เสมอ แต่ว่าต่อราคา 11 น่าลองวะ น่าลองวะได้ไว้หน่อยนี่ นี่ไง เข้าใจไหม ย้อนรูปภาพแม่นครับผมเฝ้า ผลิตรูปภาพผมออกไปคนเบิ่งว่างามบ่หรือบ่งามเข้าใจไหมจำนี่นะได้จะได้ปล่อยไปแล้ว เข้าใจไหม ผู้ใดเป็นอดีตผู้ต้องขังอุดรธานีนี่กี่ ผู้ใดเป็นอดีตผู้ต้องขังอุดรธานี เขาไข่เจียว10 บาทย่ายอันนี้มาเห็ดเนี่ย ย่ายสี่แยก ข้าวไข่เจียว10 บาท เข้าใจไหม ต้องสั่งเฮ็ดมือละแผงเลยไหม หุงข้าวเลย หุงข้าว เข้าใจไหม แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งตัวละ10 บาท15 บาทเนาะ แล้วทีนี้โยงไปอุดรธานีนี่ คุณเคยเห็นว่ากับข้าวอุดรธานี บ่ครับ กินเพื่ออยู่หรือกินเพื่อประทังชีวิตซื่อครับ มีแห้งต่อสู้ไปมื้อๆนะ เข้าใจไหมล่ะ เรียนมาอยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วค่อยเบิ่งอยู่หน้าโรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยนั่นแหละ จักบาทเราขาย25 บาท ทุกมื้อนี้เราเศร้าแล้วเนี่ย เราเฮ็ดหยังจักบาท อยู่หน้าโรงพยาบาลอุดรธานี เดี๋ยวกูเฮ็ด3จุดมา1โรงพยาบาลอุดรธานี อันนี้บ้านเป็นบ้านดีกว่าบัดนี้ บ้านพระมหาอุดมย่านโมลี ตรงนี้ นั่นแหละ กับข้าวที่เราเฮ็ดพวกข่อยไปกินยามมื้อเช้า25 บาท ไข่ดาว30เป้เลยอิ่ม เป้เลยเราให้ ผมเลยคุยกับเรา เย็นๆนะผมได้ไปบริสุทธิ์ค่อยเอาพวก อุปกรณ์ มาตั้งไว้ใหม่ๆมาตั้งไว้ พอแล้ว ค่อยๆลอยซื้อมาแล้วครับ มาให้คนเบิ่ง อุปกรณ์พวกแพทย์ ใหม่ๆมา เข้าใจไหม ใหม่ๆมา ค่อยสั่งมาสั่งมาทีละชิ้นสองชิ้นเวลาก็จะประกาศขาย ว่าดีว่าดี ไปเราก็ทดลองใส่ ใส่แล้วมันก็ดีค่อยเอาแต่ว่าดีก็ต้องเอาครับ เข้าใจไหมนะ จังซี่ วันที่ผมไปนอนอยู่ที่อุดรธานี เที่ยวป่วย22 23วัน เคยเห็นไหมครับ
ไปนอนมือไปนอนอยู่โรงพยาบาลอุดรธานีนะเฮ้ย ตอนใส่กางเกงไปลงมาด้วย แล้วเบิ่ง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 มันเฮ็ดกูไว้นะเฮ้ย มึงเบิ่งมันเฮ็ดกูไว้ เอาฮอดไม้อันเสียบดากไก่บ่แม่นดากเป็ด แย่เข้าดากกูโคตรแม่งกูจนเอือแล้วเอืออีหลีอีหลีเฮ้ยเว้ย แล้วที่นี่เลือดอาบอยู่โคตรแม่งนี่กางเกงกูตัวนี้ นั่นล่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมมึงเฮ็ดมึงเบิ่งมันเฮ็ดกูไว้นะ แล้วที่นี่นี่ กูบ่ได้ตายเนาะจะไปหาเมียบ่แม่นหาผัวให้เมียกูแหม หาผัวให้เมียกูเนาะกูก็บ่รู้แล้วแล้วแต่สู้แล้วเนาะ
วันที่ผมไปนอนอยู่ที่อุดรธานี เที่ยวป่วย22 23วัน เคยเห็นไหมครับ คุณหมอเอาเสลดออก แย่ลงไป
ตายกันมันไปสู่ยังได้แล้ว
แย่ลงไปแล้วทีนี้ว่า
<laughs> ยังหลาย
คนมาก
ยังหลายยังหลายดีแต่ละคน
คนพวกนี้เขาเรียกว่า
จ้างกูก็บ่ไปอีกก็บาทว่าซั่น
ตายเปียกครับ ตายเปียก ตายเปียกไม่ใช่ตายแห้ง ตายแห้งก็คือ
บ่จักบอกแต่ละคนเด้อ
เวลาตายก็คือป่วย
สักบอกเด้อมื้อนั้นเด้อ บักซักเว้ากับหมอ ให้มีสมาธิเราไปคุยกับคนป่วยต่อเด้อ ตอนบักซัก ว่าแล้วเอายาตัดขั้วหัวใจใส่มันเด้อ น้ำเกลือหัวกะโหลกควายนะ น้ำเกลือหัวกะโหลกควายนะบักซักอ่านว่าเนาะแล้วก็ยา3ปุกนะยา3กระปุกซ้ำนี่ เข้าใจไหม คุณหมอครับ <coughs> หมดแล้วครับแทงให้อีกนะครับ เปลี่ยนให้นะแล้วก็มาเปลี่ยนเด้อนอนนั่น ว่าแล้วเมาแล้ววันนี้เมาอีนี่ เมา อยู่ว่าเป็นแล้วนี่ เทิงเราให้กินยาหยังก็หลายวะ ยาพารา กับยาซาลาหมอคนนี้ ขับรถมาแล้วเห็นเรา คุณหมอครับใจผมกินหลายหลายว่าซั่นเป็นหยังว่าซั่น มันออกมาเป็นเม็ดคือเม็ดสาคูนี่เว้ย แล้วทีนี้มึงเดี๋ยวก่อน มึงนั่งสมาธิเอาเม็ดสาคูพร้อมแม่นบ่ที่ว่ารายการตัวนี้แม่นครับตะกี้ แล้วเบิ่งดีๆแล้วว่า ผมเลยคุยกับหมอว่า ให้คนป่วยนี่ กลับบ้านไปแต่กลับบ้านไปฝึกนั่งสมาธิเอาหลวงตาบัวใส่ ไปเรื่อยๆแล้วจะเข้ามาอีกนะว่าซั่นเข้าใจไหม แล้วทีนี้ผมเลยถาม มือพ่อผมเข้าโรงพยาบาลที่ว่าล้มที่ว่าหยังที่ว่าซ้ำนี่แหละ ได้หลายปานใดเนาะ ได้หลายปานใดเนาะเงินงานศพพ่อกู ได้หลายอยู่แม่นบ่กูจดไว้อยู่เด้อกูถ่ายออกไปคนเบิ่งเด้อ เอาหมู่นี่เนาะอาจารย์กูมื้อนั้นเด้ประคองท่านนี่กุลเฮ้ย อาจารย์สอนกูมามื้อนั้นเด้เนาะ กูถ่ายไว้อยู่เด้อ ในระบบคาเมราน่ะ กูนั่งจดไว้อย่างนี้เนาะ ขี่รถต่ำพร้อมหมดแล้ว จ่ายค่าปรับหลายปานใดวะสัว ว้าย การงานศพบ่แจกเนาะกูขี่ต่ำแมงเลยแล้วล่ะเบิ่งเอาเลยครับเป็นไดล่ะ อยู่สั่งมั่งบ่พากันนั่งหัวเราะกันอยู่หั่น สมหน้า
เหี่ยวครับ เหี่ยว เจ้าเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นเลย
มาแล้วมาแล้ว
หลวงปู่หลวงแก้วผมเคยนอนแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลยว่าซั่นแล้วว่า
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของไอ้ที่ดินอิเล็กทรอนิกส์กรอกไปเลยครับ กรอกไปเลย อยากรู้วิธีทำก็เหมือนกับ กรอกไอ้ไม่ใช่ ลงประวัติของไอ้ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละครับ เหมือนกับใบสมัคร ทีนี้ตัวข้างหลัง ขึ้นเหนือพิมพ์ดีดทางนู้น อยู่สกลนครใครไม่เคยเห็นเข้าไปดูได้นะครับ ที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จะทำขึ้นมา ก็กรอกเข้าไปว่า ที่ดินของตัวข้าพเจ้านะ
เป็นหยังเอ้ย
สอบถามเรื่องที่ดินอย่างนี้นะครับนั่นแหละ
ฮะ
ได้ง่ายแล้ว
เริ่มต้นนะครับ
<laughs> กุญแจไหน อยู่ข้างที่นอนน่ะ
ตอบติดตอบไม่ได้นะว่าแล้วครับตอบเร็วมาเลยเนี่ย ตอบเร็วมาแมนเลยนะ ไม่ได้นะหลายคนนะตอบเร็วเป็นบ้านะ ต้องมาม้วนผลก่อนนะ แม่ว่าอะไรนะ นี่ไปเห็น ไอ้ก่อนลงไปเสร็จปุ๊บตอบขึ้นมาปั๊บไปเสียมึงอยู่หัน เข้าใจไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ฮะ เคยเห็นไป ผู้ลังคนที่สกลนครบ่ครับขี่รถไปเบิ่งแม่เสาร์อาทิตย์น่ะ อยู่ป้ายเราอิสระน่ะเหรอ
มีแบบนี้แล้ว บ้านแบบตัวอย่าง
นั่นแหละครับ เข้าใจไหม
ว่าแล้วเฮ็ดแล้วทุบทิ่มพร้อมพุ่นเด้อบักสัก
เจ้าหน้าที่ มัน8 นาทีอยู่แล้วครับเออ
ยังบ่รู้เด้น่ะ สู้ถ้าเบิ่งตัวนี้เด้อ มีหมดเด้อ มีหมดเด้อ มีหมดเด้อสุจำที่ว่ากูสิเฮ็ดมานั่งได้บ่ ที่ว่าอาจารย์อยู่อั่นกศน.น่ะเฮ้ย เราประจำอยู่กศน.กับประจำอยู่อั่น ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอุดรธานีนั่นแหละ อาจารย์มันอยู่แถวว่าซั่นอยู่แหละเนาะว่าซั่น บักซักไอ้ทำท่าตีนถีบร่องเบิ่งน่ะที่กากบาทไว้นั่นน่ะ <coughs> แล้วที่กูจะมาเฮ็ดนั่งอยู่บ้าน เลยดัดแปลงแล้วนั่งไว้ เข้าใจไหมแล้วจะเบิ่งนี่เด้อ มีเด้อบ้านสกลนคร เราเฮ็ดจังได๋เราบ่บอกเฮ็ดแล้วทุบทิ่มนี่เข้าใจไหม เฮ็ดแล้วทุบทิ่มเข้าใจไหมเฮ็ดแล้วทุบทิ่มว่า สิใช้แรงเท่าใด แรงคนแรงหยังนี่มีเด้อ หลังนี้บ่ หลังนี้เห็นบ่แม่นครับหลังนี้หลังนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้อะไรนะเราทุบแล้ว เข้าใจไหม โครงสร้างของเหล็กของหยัง บ่แล้วหาทางเทียมใส่เหล็กมาบ่เต็มเด้อ เข้าใจไหม
8 นาทีอยู่นี่นะจากเฮ็ดไว้ แต่จากเรื่องก็คือ38
แล้วทีนี้มาไล่เบิ่งตัวนี้เฮ้ย คณะรัฐบาลไทยจ่ายแล้วบ่เฮ้ย ลายเซ็นผู้ใดน่ะเฮ้ย คณะรัฐบาลไทยจ่ายแล้วบ่ที่ไทยวัสดุน่ะเฮ้ย มาซื้อกับเจ้าไว้น่ะเฮ้ยจ่ายไปเฮ้ย เป็นลายเซ็นผู้ใดน่ะ ลายเซ็นผู้ใด เบิ่งดีๆนะเข้าใจไหม
38เข้าใจไหมนั่นแหละแต่อยากได้เร็วไหมแต่อยากได้ซ่าก็คือ8 นาทีเข้าใจไหม มั่วว่าได้เนี่ยจะสมมุติเจ้าเหรอ เข้าใจไหมล่ะ เป็นหยังสุจักวะสุจักวะสุ
ใส่ในหนามาด้วยเฮ้ยในหนาผู้ใดน่ะเฮ้ย สกลนครน่ะเฮ้ย แม้กระทั่งที่ไทยวัสดุมาแม่น ที่ไทยวัสดุเอาแล้วของยายไหนน่ะบ้านอยู่นี่หน้าบ้านเจฟุกน่ะ แล้วที่โกบอนเฮาน่ะเฮ้ย โกบอนเฮาบางนี่จ่ายไป ลายเส้นผู้ใด แล้วก็ที่บางนี่เฮ้ย สว่างหรือพังโคนนี่เฮ้ยจ่ายไปน่ะ จ่ายไป ลายเส้นผู้ใดน่ะนั่นละเบิ่งดีๆนะ
จักวะ สุรู้จักวะ รู้จักกันปะสุรู้จักโจเซ่เฟอร์นันเดสปะ รู้จักกันปะ โจเซ่เฟอร์นันเดส มาติดคุกอยู่ที่อุดรธานีเป็นชาวอิตาลี เห็นไหม โจเซ่ เฟอร์นันเดสติดคดีอะไรไม่รู้ ไม่รู้ได้ไหม เห็นไหม รู้แต่ว่าต้มตุ๋นคนไปนอก น่าเชื่อไหม น่าเชื่อถือไหม ฮะ น่าเชื่อถือไหม โจเซ่ เฟอร์นันเดสเป็นคนอิตาลี โดนคดีต้มตุ๋นคนไปนอก เป็นชาวอิตาลีนะ โจเซ่ เฟอร์นันเดส เล่นมวย โจเซ่ เฟอร์นันเดสอยู่ที่ร้านค้าสวัสดิการ โจเซ่ เฟอร์นันเดสรู้จักผมอีกทีหนึ่ง รู้จักอดีตผู้ต้องขัง รจ.อุดรธานีนะ
เรือนจำกลางอุดรธานี
เข้าใจไหมล่ะครับนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม โจเซ่ เฟอร์นันเดส
บอกมันไปคัดไทยนะเฮ้ย คัดไทยไว้เข้าใจไหม อยู่บ้านซื่อๆคัดไทยไว้บ่ได้เฮ็ดหยังอะนะ คัดไทยไว้หัดเขียนไว้ เข้าใจไหมคิดแต่ใดออกมาก็หัดเขียนไว้เวลานั้นค่อยมันค่อย บ่ผิดนะเข้าใจไหม สมมติ1 ม.2 ม.3เฮ็ดหยังน่ะซ้ำเจ้าของสอนพิเศษเจ้าของไปในโตน่ะ เข้าใจไหมแล้วก็เขียนเร็วๆ คัดลอกโจทย์เขียนเร็วๆเข้าใจไหม ก็ยังโจทย์คณิตศาสตร์น่ะเขียนเร็วๆ ที่บักซักบอกให้พี่ไผ่ขยับให้มันเร็วกว่านี้ด้วย ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยนะ นั่นละ เข้าใจไหม แล้วเครื่องคิดเลขเอามาใส่ ซื้อไว้สุมันน่ะเข้าใจไหมแค่นี้แหละขั้นเฝ้า